มาพี่น้อง โอ้ ตำตำ
นี่ละ
ตำทะเล
ของเลี้ยงวันเกิดตาหน่อย
อืม เล็กหน่อยบ่ทันมาอยู่มา
กำลังมา
ข้าวปุ้นก็มีน้ำยา น้ำยาตีนไก่ พ่นน่ะหน่อไม้
ครอบครัวนี่กินข้าวปุ้นได้ซุมื้อเด้อพี่น้อง
หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม มา แซ่บๆกันครับผม
เดือดดีนะ
มาพี่น้อง อุ้ยหมด
หมดอย่างหมดได้ที่เผาบ่
หมดโครงเคง
เอา
หาน้องพิมพ์ จนว่าอืดหมดแล้ว อืม แบบแบบ
ใส่นี่ดีได้น่าใส่ ไปเจ้าหมด
ทำไมจืดที่ดิ
มาใหม่
เข้มข้นมาก
ปกติมากเลยนะ
อืม
ที่รถมันหัวหรอ
ซื้อมาอยู่โดนกันเนี่ย
เนาะ ไม่รู้ขั้นไหนไปขั้นใหญ่บ่ ขั้นฝ่าบ่มันไป
มา
ตำทะเล
ขายทองคำเนาะ
อืม เกี่ยวเขาเลย
ไปขายทองคำ
นานนี่เอียงกับขายเลยมามาเร็วๆตู้เปิด
จมอยู่ว่าเป็นหยังคือพากันอยู่โดนแท้ อยู่โดนนะจะเลิกเขาอุตส่าห์มาซื้อซีน
แม่นี่มันก็เปิดมันก็เปิด
ไอ้นี่น่ะนี่เบิ่ง
มามาเร็ว
ไปกินพวก
ลองเมืองหนังอยู่
เห็นกันละนะ
ๆมันเห็นกันเห็นกัน
ปกติสิบ่ยอมออกจากห้อง
มามา
มาเร็วๆไปไปกินไป
มามาเอาน้องมาน้อง
รัวเลียรัวเลียแล้วลูก
เอาละหัว
หลานมากเขาดิ
อืม
เป็นมักตำเนี่ย
ดาบบังไม้ผู้ใดนี่
เอาไป เอาบัวเกี่ยวใส่กับ
ตัวเลกัน
อ่ะเอาเร็วมาแม่อีหน่อย
มานั่งพี่ลูก ครับ
แล้วมาหา
โอ้ยนี่นั่งนับแม่นี่เออนั่งข้างนอกก็ได้
ไหนไม้นั่งนั่งอืม
อืมอร่อย
จานเข้าไปใส่ละ จานเข้าไปใส่ละ
นี่เอาที่หลังเอาไปเดี๋ยวนี่ แต่ไม้มาเขาไหมลูก
เอาพี่มา เอากิน
เออมือแรงมีหนัง
มีหนังในมือแรง
เขาแนมเห็นแล้วอืมข่อยบ่เห็น
ว่า หนัง
เอาผู้ใดเขียนตาให้
ทาแป้งน้ำมู
พี่มาพี่ลูกจอยมานั่งพี่ยังถึงไหม
ทำไม
เอ้าเดี๋ยวอีกละ
อืมอืมอัน
ไม่หอดหอยแก้งพร้อมได้มัน
ไปแข่งกัน
โอ้ยปวดอ่ะ
จ้า
ไปสีใส่
โอเคป่ะ
ของเขา
มองเก้า ผู้ไปรับอยู่พุ่นบ่
บอคู่คู่สิมอชุดนักเรียนให้เด็กหน่อยก่อนจังไป
ผู้สินำไปที่หลังไปจับบัตรคิวเลยคือจังเถียวไปล่ะ
โอ้วันศุกร์เนาะลืม
จับบัตรคิวก่อน
แมงละพาไป
แต่แม่เข้าไปดอกมันก็จับก่อนมันสินานได้
อยู่ไส
เทศบาลในเมือง
นั่นสิ
ผมคือสิบ่หยุดเลย
เทศบาล
หนูหยุดบ่ได้เพราะหนูต้อง
เทศบาลเมืองศรี
เพราะว่าเห็บบ่
ไปรับ ไปรับสุด
เห็ดกระทง
ทงทั้งเฮ็ดกระทง
เฮ็ดไว้น้องจากอันนะเด้อ เฮ็ดไว้น้องจากอันนะ
ไปรับสุดไทยนั่น
เป็นคนละอัน
เอาไหมนี่
รับสุดท้ายเฉพาะมือวันที่เท่าไหร่ใส่วันหยังใส่
ใส่เฉพาะวันศุกร์
เอาเพิ่นให้คนละอันก็บอกว่าหนูขอใบน้องหนูจากอันเนี่ยค่ะน้องหนูน้อยอยู่ว่าสิว่ะ
มันเปลี่ยนไหม หล่อลอยในโอ่งเขาเนาะ
เอา
เนาะ ลอยในโอ่งเด้อ
ดูดเลย
เอาปะ
นี่มันยา
มันยานนะ ยับเข่า บอกกันนี่ก็ได้มันมาเฮียหรอ
นี่ไง
เจ้าก็เอามีดออกไปที่กวางมีดให้หลานได้กินน้ำ
ไปบอกไปใส่
พี่มาทางข่อย
โอ้ย
อ่า
เหี้ย
อืม
ลงเอาเออกวาดไว้หันละหัน
แดงอยู่เนี่ย
กวาดไว้ผู้เดียวนั่นล่ะ
โอ้
เอาลุยเลย
สุดๆเลยตาหน่อย
มันทำยาเพชร
บัว
ตำเผ็ดบ่
แม่น
เอาเผ็ดกับบ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงเขาปอกเค้กแล้วเขาก็ไปเบิ่งหนังเนาะ
กินเค้กหน่อยๆมื้อแลง
มื้อนี้นั่นห้ามด่าพิมพ์ห้ามว่าพิมพ์ห้ามกวนพิมพ์
เพราะวันหยัง
วันอะไร
วันเกิด
เอา
Happy birthday
เนี่ยเรา
ลอง
ตู้โม
เลี้ยง
to
ตู้หมู เนี่ยเราเลี้ยงนั่นน่ะ
ไปลองกัน
ยายหน่อยเรื่องวันเกิด มื้อแลงกินเค้ก
เราอุตส่าห์บ่ให้กุญแจแล้วว่าถ่า
ขาสู โดนหลายแม่ก็เลยว่าแกกินโลดโลดหัวคือไอ้บุ้ง
นะบอกบาปกูข่อย น้อย
เอาเฮียมานำทาง
ฮะ
ใบอยู่ไสล่ะเบีย
ใบมันต้องเดียว
อืม
เอ้าผู้นี้คือบ่เว้าบ่ปากแน่นี่แหม
วันจังมึงหนังอยู่ดีๆเนี่ยเห็นใหญ่มากเลย
อืม
ปกติสมัติออกมา เอิ้นเข้าไป
มันนี่เพิ่นใส่
ปิดแล้วบ่โทรทัศน์
ปิดไว้หันละ
หอยแครงให้ ก็เลยลดกุ้ง
อุ้ย
เฮ้ย
เกี่ยวข้อ
คายออกลูกเอามันคายออกก่อน
เบิ่งอันหัวเสีย
เกี่ยวข้อดูปูน่ะ
คายออกคายออก
ของผู้ใดล่ะมัน
อืมใส่หลายพวกลูก
บ่ฉีกยาวบ่ต้องบีบออก
พิมพ์
บีบมันมุนๆเลยหน่อย
หัวเสียนี่จังน้อยเสียเด้นี่
อุ้ยหน้าเผ็ด
เอามานี่แม่บีบมา
แม่แม่บีบีให้
แม่ เอาขอบคุณให้พี่นะ
แม่นะบีบออก
นี่เด็กกับปุ่น
พี่บ้าพี่พี่ไม่ไหวหรอกมาสั้นหรอก
เออไม่เอาไง
เอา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 ปอกให้มันแหน่
แล้วไม่มีเอามามา
เจ้าเด้อ
นี่นั่งอยู่นี่ละ
นี่นั่งอยู่ละอ่ะ
ฮะ
อันหิวน้ำมาน้ำให้มากินแน่
บอมันเห็น
เอาเอาน้ำน้ำ
เห็นน้ำมันเลย ป้าก็สักหลายแกเขาดังร่องเลย
เอาพี่มาจะกินอยู่เนาะ
นี่เขาดังร่อง
อืม เขาก็สิกินอยู่
เอาไปกิน
อืมครับ
เอา
มาหาเอื้อยมาหาเอื้อย
น้ำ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 
โอ้ยน้ำจอก
แก้วเอาแก้ว
น้ำ
นึงไปใส่คุณจอกนึง
ไหมมา
น้ำมันไปแล้ว
ไปก็กินไป
เอาลงเอาลง
นั่งลง
เอาลงจ้ะเอาลงโอ้ยหมูอื่นใหญ่นี่นางเนาะ
เผ็ดเผ็ด
อันนี้ดีเลยมองไม่เห็น
โอ้ยน่าสิเจ็ด
นะเขา เอาเหรอ
เอาลูกมาพี่ลูกมาพี่ลูกมาพี่แม่ไม่พี่แม่เอาให้กิน
นี่ยังเออ
ก็ตอนมันนั่งข่อยให้ยังข่อยเจ้าเนี้ยเผา
โอ้ เอาคืนลูกเอาคืน
ลง เออ
เอาให้แม่อีหลานนี่ก็ได้อะ
ตัววุ่นวายอ้อมมาเข่าพี่น้อง
เอา อีปูว่าท่านได้ตาย ปูเต้นออกจากถ้วย
มันเผ็ดจังบ่น่ะ
บออยากกินน้ำก็เลยหมุนมา
อืมอยากกินน้ำ
อืมแซ่บครับ
เลยตัวเขาว่าเผ็ดเผ็ดไปเขากินน้ำตัวเขา
ไอ้น้องเอามาเอามา
เอาของน้องรู้ๆอีหลานไปตักมัน
มึงไม่เอาให้กินมันสิเฮียใจจะคล้องน่ะ
ไม่ยอมดอก
เอามันกินรสเบิดตัวละ
ไปบ้านนี่ลูกพูดของเจ้าของ
ซาวเลยซาวเลย
พูด
แซ่บครับพี่น้อง
ขอบคุณ ขาหน่อย
อืม
พอแล้ว
เสียงเสียง เสียง กินน้ำหลายสิเป็นแนวอื่น
บ่ได้กินร้านนี้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็
นั่นอีพิมพ์สวดไปหันนั่น
จะเกี่ยวเขา
เอาออกสบาย
จะกวนเกี่ยวเขาเนาะ
แซ่บเลยค่ะ
อืม
หลายๆคน
คือมาดูดิแม่ลูก
อยากไป กินข้าวแทน
สดหนักก็ได้
อีหลาโป๊กอีปีแน่เขาเพิ่นเห็นกางเกงไหน
แซ่บครับ
ไม่ถอยหรอบ่
ถ้าสร้างแบบสูงนี่บ่มีหยังกินเลย ปูมันหด
ผมก็สั่งว่า
อืมบ่แซ่บเนาะเอา
ปูอันนี้มันตั้งจังสี่ มันต้องกินแบบนี้
ต้องกินเด็ด
ละ เมื่อนั้นลองฟังเออลองฟัง
มันเปล่า
อืม
สูงมาเบิ่ง
ลวกแล้วมันเปล่า
กินบ่ได้มันไม่แนวกิน
บ่มีหยังบ่มีแนวกินเลย
นั่นมันต้องยิงเขา
เอา
เจ้านอนนี่บ่เท่า เจ้านอนในบ้านบ่ เจ้าอยู่เมืองหนังบ่
มันหยังอยู่เมืองไงไปไหนเยอะนี่ ป่านคนทาง หาฝนไหล
บ่ว่าบอกปานอยู่ฮอดร้อยเอ็ดหั่นดอกว่า
อุ้ย
ตัวเป็นสิสวดอภิธรรมแล้ว
แม่นหยังนี่พิมพ์
บ่ไปสวดแต่แล้วแต่เว้นอยู่เด้สองทุ่ม
ฮะ
ปวด
มันมันซะบ่ มันเป็นหยังกัด
หมดบานแม่
สวดมันขึ้นข่อยคนเคียงลูก
นี่หยังกัดลูกมึง
ยังกันลูก
ไม่รู้
ตั้งเป็นขั้นแนวกัดเอายาท่า
มามามาน้องไปแล้วลูก
อืม
เอิ้นกัน
ไม่เออมันมา
ลูกบอกใหญ่
นี่นี่มามา
เอาน้ำน้ำ
น่ากินเลยวะ
ได้
เบิ่งแม่ไหม
เอายาท่าเอา
อืมแซ่บ
ยากี่หมองก็เบิดหรอก
ยาเขียวยาหยังอันนี้
เอายาเขียวเด้อ
น้ำน้ำน้ำ
อยู่กับกระเป๋าแม่
แซ่บพี่น้องเลย
แซ่บมากแซ่บมาก
หลายๆคน
อย่าไปท่าหลายๆท่าบ่อันนั้น
ดีตายแล้ว
ยุ่มยำยุ่มยำ
สุดหอดน้ำหมด
เครื่องเพชรตำเครื่องเพชรหน่อไม้
อืม เออใส่รสดี
เอิ้นเอิ้นปูมาบ่
เออปูมากินข้าว
แซ่บครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องเพชรไปก่อนสวัสดีครับ
เอาเอิ้นน้องข่อยพอ